วัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วกับพี่ตองนะคะ ในช่องกระเทยลูกอีสานค่ะมื้อนี้ก็จะมาเป็นเมนูชวนกินเนาะค่ะตำกล้วยนะคะ ใส่มะขามอ่อนเนาะพี่น้องนี่กินกับหน่อไม้ดอง หน่อไม้บ้านเฮาแซ่บๆเนาะพี่น้องเว้าละกะบ่รอรีมาลุยกันเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็จะมาหน้าสดจักหน่อยเนาะ ตำเองนะคะบ่ได้ซื้อเนาะมื้อนี้เนาะตำเองเฮ็ดเองกินเอง อืม นัว คือเก่าเนาะพี่น้องกินอยู่หน้าบ้าน อืม ชวนคุณยายมากินน้ำคุณยายก็บอกกล้า เขาอายกล้องซ้ำ แซ่บพี่น้องตำเอง ทำไมจะแซ่บ
ฝากเพื่อนเพื่อนกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสานด้วยนะคะ
เสียดายว่ามีปูนาไก่
กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด
อืม
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
รส เปรี้ยวๆตัดกับฝาดพอดีพอดีพี่น้อง อืม ตำกล้วยหวีหนึ่ง อืม เลิศพี่น้อง แซ่บ มาแม่แม่มานั่งนี่ อืม นี่ นี่ต้น
ตำกะตำบ่แดก
กินได้บ่บุ ใช้พริกสี่หาหน่วยคือเผ็ดบุญ
มันเผยมันเจียว มันเผยเจียวออกหัก หน้าหกหกมันเผยเจียวออกให้โอ้ ตำกับบ่แดกนะหัว ใส่แบบเขียวคืนพอ
บ่มีมะเขือคืน แซ่บพะนะป้อนปลาแดกบ่
แล้ว
บ่ อืมใส่คำไม่น้อยเอาให้ว่าเผ็ด อืม ยายคือเก่งเหรอวะ
จบ
กินส้มกินฝาดตัดกับหน่อไม้เผ็ดเข้ากันเวอร์ อ่า
ก็มาข้างฮะ
อืม ขนาดว่ากล้วยฝาดฝาด มีกับปูดองจะแซ่บเนาะ
พอชิมเลย
มันนาวโหดหรือบ่ใส่
พอชิมใช่ไหม ไม่กี่ได้หรอก
ยายเก่งเห็นบ่เผ็ด
เฮ็ดอยู่
ตอนแซ่บบ่
ผม <coughs> ที่เรา
เอา
เอา
ทั้งกินน้ำตาทั้งแสบพี่น้อง เพิ่งมาค่ะแก
หัวขวัญ
มันแสบเนาะ แดกเพชรลุงหญิงจะแสบแล้วเนี่ย เอาคือตามเหรอ คำโบราณผู้ใดบอกว่า กินตำกล้วยบ่จามเป็นปอบบ่
เออ
แต่คือบ่ปอบคือบ่จามมันอ่ะ
จ้ะ
ทำทาจามก่อนอย่าเพิ่นว่าเป็นปอบ <laughs> ฮะเผ็ด
ทำใจแบบเสือคืนก็จะไทยแค่
แซ่บเนาะ
ซอยจะไทยได้ซอยแบบเสือคืน
จะย่อไหมเตะ
บ่เด้อ
มันมีมะเขือคืนเนาะ
จริงไหม เป็น
โอ้ยน้ำตาแตกพี่น้องโอ้ยแซ่บ ไม่ใหญ่กับไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ
มันแซ่บ แซ่บเลย แต่ว่าแซ่บว่ากินจ้อย
เออ ตอนวัยรุ่นนั้นน้ำตาแตกเรายังกินได้อ่ะเราเก่งบอก
ฝากเพื่อนเพื่อนกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสานด้วยนะคะ
โอเคแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าพี่ตองจะกินหยังหรือว่าไปหาปูหาปลาท่าไหนเนาะค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ในช่อง กระเทยลูกอีสานอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้อง
ฝากเพื่อนเพื่อนกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสานด้วยนะคะ
ช่อง YouTube เปิดใหม่ค่ะตอนนี้ก็อีพี ที่หกสิบสี่แล้วค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันในเด้อคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วสวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด